ลัคนาราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้มีดาวย้ายส่งผลกับคุณทั้งหมด 5 ดวงด้วยกันนะครับแต่เป็นการย้ายทั้งหมด 6 ครั้งนะครับส่งผลเรื่องของศัตรูอุปสรรคของคุณส่งผลเรื่องกับบริวารนะครับส่งผลกับเรื่องความเสียหายนะครับอันตรายมากๆเลยต้องมาฟังกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับใครที่ยังไม่แน่ใจนะครับก็สามารถตรวจสอบได้ที่ LINE @ซินแส @ZINZAE นะครับใช้โค้ด 456 เพื่อตรวจสอบได้ฟรีครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอจากช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงดาวย้ายที่จะส่งผลกับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ถ้ามั่นใจแล้วว่ากรกฎแน่นอนก็ฟังต่อ ถ้าไม่มั่นใจก็ไปตรวจสอบก่อนนะครับ สิ่งที่ต้องรู้ 2 อย่างคือ 1 ลัคนาราศี 2 คือดาวประจำตัวของเราทั้ง 10 ดวงนะครับ ว่าอยู่ในช่องไหนบ้างนะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ใครยังไม่รู้ว่าดาวเราอยู่ในช่องไหนนะครับ ฟังไปจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ ดาวดวงแรกครับก็คือหมายเลข 3 ดาวอังคารนะครับ ย้ายเข้ามาในตำแหน่งอุปสรรคส่งผลตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคมถึงวันที่ 15 มกราคมนะครับดาวอังคารเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของความขยัน ความกล้าหาญการลงมือทำนะครับพอเข้ามาในตำแหน่งอุปสรรคแบบนี้นะครับก็แปลว่าช่วงนี้คุณทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องใจเย็นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นทำให้คุณหงุดหงิดทำให้คุณไม่สบายใจนะครับจนไปถึงทำให้คุณเนี่ยอาจจะลามไปมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นได้นะครับนะเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติเอาไว้นะครับเป็นไปได้นะครับในช่วง 6 ธันวาถึง 15 มกราเนี่ยท่องบทสวดไว้ 1 บทครับใจเย็น <laughs> นะครับท่องบทนี้ไว้โดยเฉพาะถ้าคุณมีดาวประจำตัวหมายเลข 1 อยู่ในช่องนี้ด้วยนะครับมีดาวประจำตัวหมายเลข 1 อยู่ในช่องอุปสรรคนี้ด้วยนะครับเรียกว่าเกิดแน่ๆผมบอกงั้นเลยเกิดแน่ๆนะครับหนักเบาเนี่ยแล้วแต่อารมณ์ของคุณละพูดอย่างนี้เลยแล้วกันต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้นะครับหลายคนนะครับฟังดวงแบบนี้นะครับก็คือที่เป็นช่วงเวลาหรือดาวย้ายแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องหรือว่าจากนักพยากรณ์คนไหนก็ตามนะครับ90%นะครับผมว่า90%อาจจะน้อยไปเผลอๆ99%ไม่รู้ว่าดาวประจำตัวเราอยู่ตรงไหนบ้างก็คือแค่ฟังเพื่อที่จะอยากรู้ว่าเป็นยังไงแต่สิ่งที่ฟังรู้ไหมครับว่าไร้สาระไม่มีประโยชน์เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าดาวประจำตัวเราอยู่ช่องไหนเลยนะครับเราจะไม่รู้หรอกครับว่าเวลามันตกกระทบกันจริงๆเนี่ยดาวมันส่งผลกันจริงๆเนี่ยส่งผลยังไงบ้างคุณต้องรู้ว่าเลข1คุณอยู่ช่องไหนเลข2คุณอยู่ช่องไหนเลข3ของคุณอยู่ช่องไหนเลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9เลข0คุณอยู่ช่องไหนซึ่งโดยธรรมดาโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยคุณจะรู้แค่เลข1คุณอยู่ช่องไหนเพราะว่านักพยากรณ์เขาจะเอาเลข1มาพูดในการแบ่งคนเป็นราศีบอกว่ากลางเดือนนี้ถึงกลางเดือนหน้าเนี่ยคนเกิดช่วงนี้ราศีอะไรจริงๆอันนั้นเขาพูดตำแหน่งเลข1เลขเดียวครับแต่จริงๆมันมีเลขทั้งหมด10เลขดังนั้นถ้ายังไม่รู้เนี่ยโคตรอันตรายก็ไปเปิดดูใน @ซินแส ZINZAE ระบบของผมนะครับใช้โค้ด456ก็จะเห็นต่อไปนะครับก็คือดาวพุธนะครับหมายเลข4ย้ายเข้ามาในตำแหน่งบริวารก็ส่งผลตั้งแต่วันที่7ธันวาคมถึงวันที่26ธันวาคมก็ดาวพุธหมายถึงเรื่องการสื่อสารการพูดคุยกันการเจรจาต่อรองนะครับ การพบปะผู้คนนะครับพุธคือดาวสื่อสารมนุษยสัมพันธ์ดีเข้ามาในตำแหน่งบริวารก็เป็นเรื่องดีไม่ได้เป็นเรื่องเสียนะครับเพราะว่าตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งที่หมายถึงผู้ใต้บังคับบัญชานะครับสำหรับคนที่เป็นหัวหน้างานหรือว่าคนที่เป็นเจ้านายนะครับแล้วก็หมายถึงคนที่อายุน้อยกว่าสำหรับคนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงที่มีลูกน้องนะครับบริวารก็คือคนที่อยู่ under เรา under ในที่นี้คือ under ทั้งฐานะและ under ทั้งวัยวุฒินะครับนะ4เข้ามาก็จะมีการสื่อสารการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการคุยกันพบปะกับคนที่อายุน้อยกว่ามากขึ้นนะครับถ้าเป็นเรื่องของคนที่มีลูกน้องบริวารเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนลูกน้องใหม่หรือเปลี่ยนบริวารใหม่แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มีลูกน้องบริวารเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะไปเจอกับใครแล้วก็ไปเจอคนที่อายุน้อยกว่านะมีการพูดคุยเจรจาตกลงกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามีการพบปะกันครับ4ที่เจอดาวอะไรแล้วดีก็คือ4 2 4ที่เจอดาวแล้วไม่ดีก็คือ4 8ดาวประจำตัวคุณเนี่ยเลข2อยู่ตรงไหนครับเลข8อยู่ตรงไหนครับรู้หรือยังครับถ้ายังไม่รู้หยุดก่อนแล้วก็ไปดูก่อนนะครับแล้วค่อยมาฟังนะครับจะเข้าใจมากขึ้นครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข1ดาวอาทิตย์หมายเลข1ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่งอุปสรรคส่งผลตั้งแต่วันที่16ธันวาคมถึงวันที่14มกราคมดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่นักพยากรณ์ใช้ในการแบ่งคนเป็นราศีนี่แหละครับเขาใช้ดาวอาทิตย์มาเป็นตัวบอกครับจริงๆเวลาเขาพูดเนี่ยเขาพูดแค่ดาวอาทิตย์คุณอยู่ช่องไหนครับคุณเนี่ยฟังแล้วคุณเข้าใจว่าคุณราศีนั้นเนี่ยจริงๆคุณเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าคนเราทุกคนเนี่ยเกิดได้24ชั่วโมงเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดกี่โมงนะครับแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันจะส่งผลทำให้คุณเนี่ยเป็นคนแต่ละลัคนาราศีที่แตกต่างกันนั่นเองผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้นะครับที่คุณฟังว่าเวลานักพยากรณ์พูดนะครับเกิดวันที่16ธันวาถึง14มกราราศีธนูอันนี้จริงๆมันเป็นคำย่อนะครับคำเต็มๆของมันเนี่ยคือคำพูดเต็มๆของมันเนี่ยจริงๆก็คือเกิดวันที่16ธันวาถึง14มกราดาวอาทิตย์หมายเลข1สถิตอยู่ในช่องราศีธนูช่องมันจะมีทั้งหมด12ช่องไงครับแต่ถ้าเขาพูดอย่างนี้แล้วคุณไม่เคยเรียนเขาก็อนุมานว่าคุณจะงงแหละเขาก็เลยพูดง่ายๆแต่สำหรับผมบางทีผมจะใช้คำว่ามักง่ายเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยให้คนที่ฟังเนี่ยเข้าใจมากขึ้นและสุดท้ายคนที่ฟังก็เข้าใจผิดแล้วบางคนเชื่อไหมครับเข้าใจผิดมาตลอดชีวิตเข้าใจว่าราศีกับลัคนาราศีมันคืออันเดียวกันจริงๆมันคือคนละอันกันนะครับอย่างที่เรากำลังพูดอยู่ในคลิปนี้เรากำลังพูดถึงคนลัคนาราศีกรกฎคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาในตำแหน่งอุปสรรคในช่วงกลางเดือนธันวาคมนะครับอาทิตย์หมายถึงความโดดเด่นอาทิตย์หมายถึงความเป็นผู้นำอาทิตย์หมายถึงความเด็ดขาดผู้นำโดดเด่นความกล้าตัดสินใจเข้ามาในช่องอุปสรรคแปลว่าครั้งนี้ความเป็นผู้นำความโดดเด่นความกล้าตัดสินใจไม่ส่งผลดีครับส่งผลเสียทำให้เกิดศัตรูอุปสรรคในชีวิตมากขึ้นคุณเด่นแล้วจะเป็นภัยครับศัตรูหมั่นไส้จากความโดดเด่นของคุณหรือจากความโอ้อวดของคุณดังนั้นช่วงเวลาแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้อง ระมัดระวังอย่า โดดเด่นในที่ที่ผิดหรืออย่าไปโดดเด่นกับคนที่ไม่สมควร เพราะจะอาจจะทำให้คุณเป็นเป้าแล้วทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะถ้าในพื้นดวงของคุณเองเนี่ยมีหมายเลข3อยู่ในช่องอุปสรรคด้วยยิ่งเสียหายใหญ่เลยยิ่งเสียหายมากต้องระวังเป็นพิเศษเลยนี่แหละผมถึงเน้นย้ำไงครับว่าคนที่จะฟังดวงนะครับจริงๆควรรู้ลัคนาราศีกับควรที่จะต้องรู้ดาวประจำตัวของตัวเองไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเวลาฟังแล้วเนี่ยจะไม่เกิดประโยชน์ครับดาวดวงต่อไปคือหมายเลข6หมายเลข6ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาในตำแหน่งอุปสรรคส่งผลตั้งแต่วันที่22ธันวาคมจนถึงวันที่15มกราคมปี69ครับ6คือเรื่องการเงินและความรักพอ6ย้ายเข้ามาในตำแหน่งอุปสรรคเนี่ยก็ระวังปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็ระวังปัญหาเรื่องของความรักนะครับการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับบางคนอาจจะเป็นช่วงใกล้ปีใหม่เนอะหรือว่าช่วงเดือนธันวามันเป็นช่วงเดือนท่องเที่ยวนะครับก็อาจจะใช้เงินไปกับการจับจ่ายใช้สอยการแต่งตัวการท่องเที่ยวการอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับก็ระมัดระวังสักนิดหนึ่งส่วนเรื่องความรักสำหรับคนที่ยังอยู่ในวัยที่เรื่องความรักเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็ช่วงนี้ก็จะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะครับก็ระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะคนที่มีหมายเลข7อยู่ในช่องนี้ด้วยนะครับ6เจอ7แบบนี้เขาเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับอยู่ดีๆก็ทะเลาะกันนะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันก็ไปทะเลาะกันที่นู่นนะครับโดยไม่ทันตั้งตัวนะครับนะเกิดทริปไม่สนุกละอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างให้ฟังนะยกตัวอย่างเป็นลักษณะเหมือนกับเหตุการณ์นะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันต่อไปนะครับก็คือหมายเลข5นะครับดาวพฤหัสถ้าไม่พูดถึงดาวนี้ก็คงจะผิดนะครับเพราะว่าเป็นดาวใหญ่นะซึ่งนักพยากรณ์ทุกคนจะต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับดาวพฤหัสจะย้ายโดยปกติแล้วปีละ1ครั้งครับเพราะว่ารอบในการอยู่ในแต่ละช่องของดาวพฤหัสเนี่ยคือ1ปีแต่ปีนี้จะพิเศษหน่อยนะครับดาวพฤหัสย้ายหลายรอบนะครับรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับเข้ามาในตำแหน่งความเสียหายครับเดือนนี้ผมบอกได้เลยชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นเดือนที่ต้องมีความรอบคอบหรือมีสติมากเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าดาวมันย้ายเข้ามาในตำแหน่งไม่ดีแล้วมาลุมกันทั้งหมด5ดวงนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่23ธันวาคมไปจนถึงวันที่31พฤษภาคมปี69ดาวดวงนี้นะครับเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอาวุโสกว่านะครับทั้งวัยวุฒิและก็คุณวุฒิเข้ามาในตำแหน่งความเสียหายก็แปลว่าพ่อแม่ครูอาจารย์หรือเจ้านายหรือคนที่มีอายุมากกว่าเนี่ยจะส่งผลเสียกับคุณนะครับนะอาจจะมีเรื่องเสียหายหรือมีเรื่องกระทบกับคุณนะครับระวังอาจจะมีถึงขั้นมีคดีความหรือว่ามีเกิดอุบัติเหตุนะครับหรือเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ระมัดระวังเป็นพิเศษครับถือเป็นดาวที่ จริงๆแล้วถ้าเข้ามาในตำแหน่งที่ดีจะดีมากนะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยในทางโหราศาสตร์หรือว่าทางการพยากรณ์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นความหมายที่ดีเป็นส่วนใหญ่หมายถึงผู้ใหญ่หมายถึงความรู้หมายถึงความเมตตานะครับหมายถึงความมีสตินะแต่พอมันเข้ามาความเสียหายเนี่ยก็คือสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันกลับตาลปัตรเลยนะครับก็ต้องระมัดระวัง มากๆนะครับต่อไปนะครับดาวปิดท้ายนะครับหรือว่าดาวดวงสุดท้ายที่ย้ายเข้ามาในตำแหน่งที่ไม่ดีนะครับในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับก็คือหมายเลข4ดาวพุธ4ดาวพุธจะย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้ามาในตำแหน่งอุปสรรคครับส่งผลตั้งแต่วันที่26ธันวาคมจนถึงวันที่11มกราคมปีหน้านะครับพุธคือการสื่อสารใช่ไหมครับพุธคือการพูดคุยเจรจานะครับเมื่อพุธเข้ามาในตำแหน่งอุปสรรคแปลว่าการสื่อสารเนี่ยไม่ดีละต้องระวังคำพูดเป็นพิเศษละพูดอะไรกับใครยังไงนะครับส่งผลให้เกิดอุปสรรคเกิดความขัดแย้งเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะครับหรือว่าเกิดการผิดนัดผิดสัญญานะโดยเฉพาะคนที่มีดาวประจำตัวในช่องอุปสรรคนะแล้วมีเลข8อย่างเงี้ยเราเรียกว่า8ดาวจริงนะครับอยู่ในช่องอุปสรรคทีนี้เวลาพุธมันเดินมามันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเป็นหมายเลข4ดาวพุธจรมาเจอกับหมายเลข8ดาวจริงในช่องอุปสรรคเนี่ยครับคือคำเต็มๆมันจะเป็นแบบนี้ใครฟังผมแล้วผมเชื่อว่าถ้าไม่ได้แบบว่าไม่เคยดูอะไรเลยหรือไม่เคยฟังอะไรเลยเนี่ยผมว่าเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ4ดาวจรมาเจอกับ8ดาวจริงนี่พูดแบบย่อๆนะครับแต่พูดแบบเต็มๆก็คือแบบเมื่อกี้นะครับ4ดาวพุธโคจรมาเจอกับหมายเลข8ดาวจริงในช่องอุปสรรคนะมันจะมีช่องกำกับอันเนี้ย4884แปลว่าคดีความก็อาจจะมีการผิดนัดผิดสัญญานะครับแล้วก็มีคดีความเกิดขึ้นครับดังนั้นอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วถ้ายังไม่รู้ลัคนาราศีตัวเองถ้ายังไม่รู้ว่าดาวตัวเอง10ดวงอยู่ช่องอะไรบ้างผมว่าอาการหนักควรรู้นะครับ ควรจะรู้เลยนะครับถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรครับผมมีระบบให้คุณตรวจสอบได้ครับ ซินแส @ZINZAE ใส่โค้ด456ด้วยนะครับแล้วก็จะตรวจแบบละเอียดแล้วก็เห็นภาพรวมเห็นแบบเจาะจงดวงของคุณอย่างครบถ้วนเลยนะครับใช้ระบบผมมีผู้ใช้งานแล้วมากกว่า 600,000 คนนะครับเกิน 600,000 คนแล้วนะครับดังนั้นมั่นใจได้ครับใช้ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมของดาวที่ย้ายแล้วส่งผลกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดลัคนาราศีไหนก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังอยากจะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยยังคงเป็นภาพรวมที่กว้างนะครับเป็นกรอบกว้างๆนะครับรายละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะลัคนาราศีเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าดวงคุณจะเหมือนกันนะครับสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้บาร์โค้ดชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะดูบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองได้นะครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับก็เพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับ @ซินแส ZINZAE นะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็กดปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็ใส่โค้ด456ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทดลองใช้งานฟรี30วันนะครับสบายใจได้นะครับระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของผมเนี่ยไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่เบอร์โทร ไม่ต้องใส่อีเมล ไม่ต้องใส่บัตรเครดิต ไม่ต้องใส่บัตรประชาชนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีข้อมูลอะไรที่จะไปตัดเงินคุณได้เลยนะครับ เวลาคุณใช้ครบแล้วนะครับ คุณก็มีทางเลือก 2 ทางครับ ทางเลือกแรกเลยก็คือเติมวันใช้ต่อครับ ก็จะมีแพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับ รายสัปดาห์ รายเดือน รายครึ่งปี รายปีครับ หรืออีกทางหนึ่งนะครับก็คือแชร์ต่อใช้ฟรีครับ คุณก็แชร์ให้คนในบ้านของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทนะครับ เพราะว่าทุกคนก็จะใช้ฟรีเหมือนกันนะครับ ไม่มีการเสียเครดิตแน่นอนครับ เพราะว่าไม่ขอข้อมูลส่วนตัวอย่างที่บอกไปนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณแชร์แล้วนะครับ เพื่อนคุณได้ใช้ฟรีใช่ไหมครับ คุณได้คะแนนสติครับ คุณแชร์ไปครบ 100 คนเมื่อไหร่นะครับ คุณสามารถนำคะแนนสตินั้นเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดคืนกับผมได้เลยนะครับ ติดต่อที่ปุ่มติดต่อแอดมินนะครับ แล้วก็ขอแลกเงินได้เลยครับ ในคอนเซปต์ของซินแสเรานะครับ ใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา